เอาครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่กับผม โฟ อาร์ม และในโอกาสต่อจากนี้ไป เราก็พามาอยู่ในค่ายของสยาม 66อ่ะถ้าพร้อมแล้วครับผม Lucky Clover เอาเดี๋ยวเลิกเบรกกันก่อนเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากความครับผม มาค่าย PG เช่นเดิมอ่ะเริ่มที่ bet 50นะครับก็ดูนะครับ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  อ่ะ พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยอ้าว ซอยซอยเดี๋ยวไปดองฟังซอยซอยซอยเดี๋ยวพี่น้องฟังซอยโอ้ยเน็ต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 เดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ะเอ้าสวยนะ ลงแบบนี้ฮัลโหลได้มา5 บาท bet 50ได้5 บาทเฮ้ยลงมา scatter scatter ลงมาลงมาสวย1ตัวแจมใช้3ตัวปะ3ตัวปะ สวย15หมุนด้วยโอ้โหได้โคตรเยอะ เกมนี้ได้ตัวหมุนโคตรเยอะ ไม่เล่นไม่ได้แล้วอย่างนี้ตัวคุณบึ้มบ้ามซัมเบ้แน่นอนดูดิ มันไหลขึ้นไปอ่ะตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งเลยอ่ะ มันไหลขึ้นไปตึงตั้งตึงตั้งเลยคนดู เฮ้ยเฮ้ยเป็นเบียร์ โบ๊ะคูณ10อุ้ย เฮ้ยคูณ10เฉย โอ้โห12,000จาก1,200คูณ10เป็น12,000กำลังอยากจิบเบียร์พอดีเลยวะ น่าจะชุ่มคอน่าดูอ่ะ เขียวๆแบบนี้ยี่ห้ออะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะ อย่าบอกนะทีเดียวนะ15หมุนจะมาโดนทีเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยหรือว่ามันจะได้วะ มันเอาเราแน่เลยดอกนี้ เบียร์สักป๋องไป เบียร์สักป๋องดิ เอาเปลี่ยนไปได้เอ ได้คูณ5ได้อยู่ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่จะเท่าไหร่เนาะ มีอะไรตัวเด็ดๆม้อยกีตาร์นี่ของดีหรือเปล่าวะ เฮ้ยยกมาทั้งขวดเลยนะน่ะนะ สีทองทองสีทองทองอ่ะน้ำทองทองอ่ะยกมาทั้งขวดดู จัดโซยให้เต็มที่เลยให้เต็มคาบเลยดูดิอุ้ย มันเอาเราจริงว่ะคนดู15หมุนมันโดนทีเดียว ได้คูณ10ทีเดียว โอ้ คูณ10ทีเดียวโอ้โห อ่ะก็ยังดีวะ ยังได้อยู่ ทีเดียวก็ทีเดียวได้มา12,000แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยคนดูต้องไปหาจิบสักหน่อยแล้วแบบนี้โอ้ยอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วหาจิบ ไปเย็นๆสักหน่อย